สวัสดีครับผมแมงทับภู Channel นะฮะ วันนี้เราก็จะมาเดินตลาดบ้านเดิงดงนะฮะเนาะอ่า
ดูกับข้าวกินตอนเย็น
นะครับผมนะฮะตลาดนะก็มีตลาดนะฮะวันนี้นะครับผมอ่ามากับพี่เสือนะก็พี่มนานะฮะ FC อ่านี่พี่มนายังรออยู่ที่รถอยู่นะฮะเนาะอ่าอ่านะครับอ๋อพี่เสือทำอ่าพี่มนาทำคลิปอยู่นะ FC อืม ไปพี่
ไป
ไปสองคนนะฮะ เราต้องใส่แมสนะฮะ FC
ไปซื้อกับข้าวกันนะครับทุกคน
ใช่ เราไปซื้อกับข้าวกันนะฮะ FC
เดี๋ยวไม่มีอะไรกินตอนเย็นนะฮะ
อืม
เพราะกว่าจะถึงก็มืดแล้วนะครับ
นะฮะ เขาให้ถ่ายนะรถนะฮะ FC นี่ทางเข้าก็ต้องมีสแกนโควิดนะฮะ FC อ่า
อ่ะกล้องหาย
อ่า เป็นตลาดเล็ก ๆ นะฮะ FC
เป็นตลาดนัดเล็ก ๆ นะครับ
ใช่นะฮะ ก็จะมี อะไรนะครับ
ทุกท่านนะมาเดินต่ลาดนัดนะฮะ
เอ อ อันนี้ลาบหมูลาบต้มเนื้อต้มอะไรนะฮะอืมนะฮะ
โหอันนี้อะไรน่ากินจังอ่ะ
ไหนอะ
นี่ น่ากินนะมันกรึบๆเนี่ย
เหรอฮะนี่นะฮะเนาะ
ใช่ครับ
นี่นะฮะ ต้มเนื้อนะฮะ FC
นี่ไงเขาหั่นให้แล้ว นี่ไงใส่ถุงให้แล้ว
ใช่ฮะอันนี้
เป็นไส้ใช่ไหมครับ
อ่ะเรารวม
มีไส้กับอะไรนะฮะ
เพดาน
อ๋อ
หืม
ลิ้นใช่ไหมลิ้นหมูใช่ไหมฮะ
ลิ้น
หัวใจ
หัวใจ
หัวใจนะฮะเนาะ
อ๋อ
ผมว่าเอาตัวนี้เอาไหมพี่เสือ
โอ้ อันนี้อะไรอะ
อันนี้ อันนี้ต้ม
ต้มเครื่องใน
เครื่องในใช่ไหมอ่า
ปอดครับ มันเป็นหมูหรือเนื้อครับ
หมูครับ
หมูโอเคเป็นหมู
หมูเอาไหม
พี่เสือจะกินในนี้
อ่า <laughs> เอาทั้งสองเลยอะ
เออ ต้องไปกินด้วยกันนะตอนเย็นนะไปกินด้วยกันนะ
โอเคนะฮะ อ่านี่นะฮะ กับข้าวเย็นนี้ก็มีต้ม อ่า เนื้อกับหัวใจนะฮะเนาะ เท่าไหร่ครับ
สี่สิบครับ
นะได้มาแล้วหนึ่งอย่างนะ FC สองอย่าง
อ๋อ เมื่อกี้เลี้ยงน้ำนะฮะให้ทัพภูเลี้ยงกับข้าวต่อแทนนะ
โอเค อ่าไปนะฮะอ่า
เมื่อกี้เลี้ยงอเมซอนนะฮะเดี๋ยวให้ทัพภูเลี้ยงกับข้าวแทนนะทุกคน
อันนี้คือ แกง เอามาให้
นี่ก็ร้านลูกชิ้นทอดนะครับ
อันนี้ลูกชิ้นทอดนะฮะ FC อ่า อ่าอันนี้เป็นตลาดเล็ก ๆ นะฮะเนาะอืม อันนี้เสื้อผ้านะฮะ FC
เป็นตลาดนัดเล็ก ๆ ของหมู่บ้าน
นะฮะ
ตัวเท่าไหร่นี่
แต่มันก็อ่าท้ายสุดนู่นนะฮะ FC
อันนี้ขายอะไรครับ หมกไก่
อ่าหมกไก่นะฮะ
แล้วนี่ละฮะ
อันนี้หมูยอแม่นินจ้ะ
หมูยอนะฮะ
หมูยอแม่นิน
ค่ะ
อ๋อ จักบาทเนี่ยครับ
ยี่ห้าบาทจ้ะ
ยี่ห้า
ยี่สิบห้าบาท
จ้า
อันนี้คือหมกไก่ใช่ไหมครับ
หมกไก่นะฮะ
ค่ะหมกไก่ใส่วุ้นเส้นแล้วก็ใส่ปี
อันนี้หมกไก่นะครับ
หมกไก่ใส่บุญเส้นใส่ปลี
ค่ะ
อืม
ค่ะ
อ๋อ ครับผม
นะฮะเนาะครับผม
เดี๋ยวเราไปเดินดูก่อนนะฮะว่ามีอะไร
ของอีสานค่ะ
ของอีสานครับครับผม
อีกนะฮะ
จ้า
อ่ะหันหลังทุกคนที่เสือเห็นความน่าสนใจร้านนี้นะฮะ
อะไรปั้นข้าวจี่เหรอ
นี่นะครับ
อันนี้
อันนี้เขาเรียกอะไรครับปลานิน
นึ่งปลา
ปลานินนึ่งบอก
ปลานึ่งเนาะ
ปลานินนึ่งนะครับ
อ่า
ค่ะ
ปลานึ่ง
ตัวจักบาทครับ
ตัวละสี่สิบกับข้างบนสี่ค่ะ
อ๋อสี่สิบสี่สิบห้านะฮะปลานินนึ่งครับนะฮะ
อ่าฮะ อ่าฮะว่าไงพี่
ตอนนี้เราได้อะไรมาแล้ว
เอ่อต้มไส้แล้วก็เอ่อลิ้นนะใช่
มีไส้ย่างลิ้นย่างนะฮะกับต้มเครื่องในนะ
อ่า อ่า
โอ้ยโอ้ยอันนี้น่าสนใจลืมเห็น
อืมปั้นข้าวจี่นะ
อันนี้คือ
FC
ข้าวจี่ใช่ไหมครับ
ข้าวจี่ค่
ใช่ ฮะ
ข้าวจี่นะฮะ
ะ ข้าวจี่ค่ะ
อ่า
อันจักบาท
อันละสิบบาท
อันเจ้าว่า
นะข้าวจี่อันละสิบบาท
ค่ะ หน้าหนาวแล้วต้องกินข้าวจี่นะค
เอาอันนี้อันหนึ่งนะผม
หน้าหนาวต้องกินข้าวจี่นะครับ
ะ
อ่าฮะ
หน้าหนาวแล้วค่ะ
ตรงนี้เขาเรียกบ้านอะไรนะครับ
บ้านก้านเหลืองดงค่ะ
บ้านก้านเหลืองดงตำบล
อันนี้บ้านก้านเหลืองดงนะฮะ FC นะฮะ
ตำบลหนองแคนค่ะ
ตำบลหนองแพน
นะ
ค่ะ
อำเภอ
อำเภอ
หลวงนะฮะ
ดงหลวงอ๋อนะฮะ
จังหวัดมุกดาหารค่
จังหวัด
ก็
ะ
มุกดาหาร
ห่างจากกกอกเราประมาณสักสี่สิบกิโลได้ไหม
อ่าฮะ
ได้ไหมคะแม่
ไปกกอกเนาะ
อืม
ครับ จากกกอกนะประมาณสี่สิบกิโลได้นะ
อืม
ประมาณนี้แหละจ้ะ
อืมนี่เท่าไหร่ฮะ
ยี่สิบ ถุงละยี่สิบ
ยี่สิบเหรอฮะ เดี๋ยวนะฮะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับผม
ไปดูอย่างอื่นต่อครับมีอะไรอีกนะฮะ
ไปครับ ใช่ฮะ
โอ้ร้านนี้มีหมูกรอบมีเป็ดย่างนะครับ
เออ นี่ขอบเป็ดย่างนะ
หน้าเป็ดครับหน้าเป็ด
โอ้ ดูหมูกรอบน่ารับประทานมากเลยนะครับ
น่าใช่นะฮะ
กรอบมีขาหมูครับ มีทุกอย่าง
อ๋อ นี่นะฮะขาหมูตุ๋นก็มีนะครับ
ใช่ขาหมูตุ๋นนะฮะ ว้าว
โอ้ดูดูหมูกรอบครับทุกคน อือหือ
หนังกรอบครับเนื้อนุ่ม
อือหือ
กิบปีราดข้าวหน้าเป็ด
น้ำลายสอแล้วนะฮะตอนนี้นะฮะ น่ารับประทานมากนะเป็นตลาดนัดเล็ก
ว้าว
ๆ ของหมู่บ้านแต่มีแต่ของน่ารับประทานทั้งนั้นเลยครับ
ใช่นะฮะ
อืมอืม
อืม
นี่นะฮะ มีเป็ด
อืม
มีหมูกรอบ
ใช่ฮะ
นะฮะมีหมูตุ๋น
โชว์เป็ดก่อนโชว์เป็ดก่อน
นี่เป็ดนะฮะ FC
โชว์เป็ด
อ่าอ่านี่นะฮะพ่อค้าโชว์เป็ดด้วยนะฮะ
อืม โชว์เป็ดนะฮะนะ
เป็ดนี่ขายยังไงฮะ ก็คือเราตักเป็นกล่อง
เป็นกล่องก็ได้เป็นตัวก็ได้ครับ
เป็นกล่องของตัว
อ๋อ
เป็นชิ้น
เป็นตัวก็แล้วแต่จะซื้อใช่ไหมฮะ
ได้ได้หมดครับ
อืม
อ๋อ นะฮะ ก็คือราดถ้าราดราดไปใส่กล่องเนี่ยกล่องเท่าไหร่ครับ
กล่องเท่าไหร่
อ่าใส่กล่องกล่องละสามสิบห้าบาท
กล่องละ
กล่องละ
ไอ้สี่สิบบาทครับเป็ด
สามห้าบาท
สี่สิบบาทนะเป็ดสี่สิบนะฮะ
สี่สิบบาทนะฮะเนาะ
อย่างอื่นสามสิบห้าบาท
อย่างอื่นสามสิบห้านะฮะ
ครับผม
ครับ ยกเว้นเป็ดสี่สิบบาทนะครับ
อะฮะ
เจอกันได้เกือบทุกวันครับ
นะครับ
ครับ
ทุกวันนะครับ
ผมมีทุกวันเหรอฮะ
มีทุกวันนะครับผม
เกือบทุกวันครับ
เกือบทุกวันนะครับ ทุกอ่ะไปดูอย่างอื่นต่อครับ
ก็ ใช่นะ ขอบคุณครับผมนะครับเข้ามาแล้วหมดแล้วครับนี่
มากับแมงทับพลูนะฮะที่มานา
อืม
โอ้อันนี้แกงอะไรฮะ
อันนี้
แกงหน่อไม้
มีแกงหน่อไม้นะ FC อ่า
แกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้ไล่ค่ะ
หน่อไม้ไร่นะครับ
เอาไหม
ถุงเท่าไหร่ครับ
ถุงละยี่สิบ
ถุงเท่าไร
ถุงละยี่สิบนะฮะ
ค่ะ
โอเคนะฮะ ช่วยคุณป้าซื้อหนึ่งถุงนะครับ
อา อาโอเคถุงหนึ่งถุงนะครับอา
ถุงละยี่สิบค่ะ
อา ครับผมนะฮะอะฮะอาอาครับผม
ตอนนี้เรายังไม่มีข้าวเลยนะเราจะกินข้าวยังไง
อะฮะข้าว ข้าวเหนียวมีอยู่ครับผม
อ๋อข้าวเหนียวมีอยู่นะครับ
อืม
อันนี้คืออย่างเนาะ
นี่ส้มผักนะครับอา
ส้มผักบอก
อาส้มผักนะครับ
อ๋อ ส้มผักเสี้ยนนะครับทุกคนนะฮะส้มผักเสี้ยนนะครับ
ใช่นะครับอืมอ๋อครับผม นี่ก็อะไรนะครับ
แกงอะไรครับ
แกงไก่ใส่หมะฟัก
ฮะ
แกงไก่ใส่ฟัก
แกงไข่ใส่ฟักนะครับ FC
อ๋อ นะฮะ แกงไก่ใส่ฟักนะครับ
อันนี้
นี่แกงเห็ดแน่เลย
แกงหน่อไม้
แกงมามี่ แกง
ฮะ
น้องแบงค์
มี่
เดี๋ยวนะ
แกงขนุน
หากมี่
ขนุนบ่
ใช่
ขนุนบอกซื้อมันนะ
อ้าวแมงทับพลูรู้จักด้วยนะครับ
เหรอ
ยายว่าไม่เป็นยายว่าซื้อมันบ่เป็น
แกงขนุนนะครับ FC อา
แกงขนุนนะครับ
ครับผมนะ นี่แหละครับผม อันนี้
ลาบไก่จ้าลาบไก่ต้มไก่บ้านจ้า
ลาบไก่นะครับเนาะ
ป๊าดทำไมได้เยอะแท้ถุงเท่าไหร่เนี่ย
ต้มไก่บ้าน ถุงเท่าไร
สามสิบจ้า ต้มมันชาวบ้าน
อา
จ้า
อันนี้คือต้มไก่บ้านใช่ไหม
ต้มไก่บ้านจ้า
อะฮะ
เฮ้ย
ยี่สิบบาท
ต้มเท่าไหร่นะ
ยี่สิบ
ยี่สิบบาท
อืม อืม
โอ้ทำไมถูกจัง
ยี่สิบบาท
เอาเอาต้มนี้ด้วย เอาต้มนี้ด้วยนะครับ
อาครับผมอา
นี่มันถูกมากเลยนะฮะต้ม
โอเคนะ หยิบเงิน หยิบตังค์ไปให้หน่อย
ถุงบักเอฟนะฮะยี่สิบบาทเท่านั้นนะครับ
ไก่บ้านนะคะ
นี่นะครับเนาะ
เป็นคอเป็นอย่างมันนะจ้า
อืม
ครับ
คอมันปีกมันจ้า
อ่าตอนนี้เราได้กับข้าวกี่อย่างแล้วครับห้าอย่างครับ
หลายอย่างห้าอย่างนะครับเนาะ
ตอนนี้นะฮะหนึ่งสองสามสี่ห้านะครับกับข้าวเรามีห้าอย่างแล้วนะครับ
สี่ห้านะครับอา โอเคนะครับเนาะก็กับข้าวเยอะแยะนะ FC อาก็นี่ก็เต็มเลยนะครับเนาะก็หมดอ่าจุดของอ่าตลาดนะครับเนาะ
มีแตงโมเหลืองด้วยนะครับ
แตงโมเหลืองด้วยนะอา FC อาอืมเอาแตงโมนะ
อันนี้ถุงเท่าไหร่ครับ
ต้องยี่สิบบาทค่ะ
แล้วไอ้เป็นลูก
เป็นโลกก็ยี่สิบยี่สิบห้า
ไอ้ไอ้ลูกเหลืองคืออันไหนฮะ
ยี่สิบยี่สิบห้า อะฮะ
ยาวลี
อ๋อ
กลมๆนี่จะ
อืม
อ๋อนะเอาเอาลูกเหลืองครับ
ครับผม
เหลืองเนาะ
ครับ
อืม
เท่าไหร่นะฮะ
อันนี้ยี่สิบห้าค่ะ
ยี่สิบห้าบาทนะครับ
ยี่สิบห้า
อ่าเอาแตงโมลูกเหลืองไปกินด้วยลูกหนึ่งนะครับ
แตงโมลูกเหลือง แตงโม แตงโมนะครับ
แตงโมหวาน จากสกลนคร
ครับ จากสกลนครนะครับ FC อืม
ยี่สิบนะ
ยี่สิบห้าบาทค่ะ
เดี๋ยวหาเศษตังค์อีกห้าบาทนะครับ
พอไหม?
พอพอมีเศษเยอะนี่นะฮะหนักกระเป๋าพอดีนะฮะ
อืม อือฮึ
สามสี่ห้าค่ะ
โอเคนะครับ
โอเคนะครับผม
ขอบคุณค่ะ
กับข้าวห้าอย่างกับแตงโมหนึ่งลูกนะครับพอแล้วนะครับ
ใช่ นะครับ เราก็จะไปดูร้านแล้วเดินกลับแล้วล่ะครับ
ทางนี้มีไก่ทอดนะครับ
อันนี้ อันนี้ไก่ทอดนะครับ FC
โอ้กับข้าวเยอะจริงๆนะฮะกับข้าวเยอะมาก
เยอะนะครับเนาะ อืม นะครับผม อืม แล้วอันนี้ก็แกงอันนี้ของหวาน
อันนี้ก็มียำนะครับทางนี้ก็มียำนะมีต้ม
ยำนะครับเนาะ มีต้มนะครับผม
มีขนม
อันนี้ปลาทูด้วยนะครับ FC
แล้วก็มีร้านวาฟเฟิลนะครับ
วาฟเฟิล วาชิป วาชิปนะครับเนาะ นี่นะครับ อ่า นะ วาชิปนะครับผม
นี่คือตลาดประจำหมู่บ้านนะครับ
ใช่นะครับ มีทุกวันใช่ไหมพี่เสือ?
เขาบอกว่ามีทุกวันนะฮะเขาบอกมีทุกวันนะครับ
เกือบมีทุกวันนะครับ FC
น่ากินหลายอย่างเลยนะครับ
อืมน่ากินหลายอย่างนะครับเนาะ
เราก็ได้มาทั้งหมดห้าอย่างนะครับ
ใช่นะครับผม มีอะไรบ้างพี่เสือ?
โอ้
เยอะแยะนะครับ
ต้มเครื่องใน
อา
อ่าน้ำตกหมู
น้ำตกหมู
อะไรอีกนะอันเนี้ย
อะไรอีกอะ
ไส้ย่างนะฮะไส้ย่างนะครับ
ไส้ย่างนะครับเนาะ
ทางนู้นก็อะไรนะแตงโม
อะไรแตงโม แล้วก็แกงหน่อไม้แล้วก็
แกงหน่อไม้ ต้มไก่บ้าน
ต้มไก่บ้านนะครับเนาะ
นะฮะโอ้กับข้าวของเราเพียบเลยนะครับ
โอเคนะครับเนาะ ไปครับ อ่า ได้ของแล้วก็วัตถุดิบเราก็เดินกลับแล้วนะครับ
เดินทางต่อนะครับ เดินทางต่อนะฮะ
ใช่นะครับผมเนาะ อา
คืนนี้เราก็จะเป็นบรรยากาศการกินกับข้าวอร่อยๆที่สวนยางใช่ไหมครับ
ใช่นะครับผม ใช่ครับผม
โอเคนะฮะมือแรกของพี่เสือนะกกอก
อ้าวโอเค ครับผม
หลังจากที่ห่างไปนะสามอาทิตย์เต็มนะฮะ
อะฮะ ครับผม
โอเคนะฮะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปในช่องเสื้อผ้าไปนะครับผม
นะครับผมอะฮะ นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ